อืม
เอาไว้
บูด
เราก็มีไก่ตัวหนึ่งนะเออ สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่กับช่องวัยรุ่นจยได เนี่ยเราก็มีไก่ตัวหนึ่งนะเออ แล้วก็จะเอาไปผัดนะเราไปดูวิธีการผัดเลยนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ คือการรนคนมันเนี่ยเนี่ยโซนบอลไฟนะครับทำอย่างนี้นะ เกิดคาแรคเตอร์อ่างใจเนี่ยรนนะรนไป เอาให้ไหม้เลยก็ได้นะครับไม่ต้องกิน อัดทุเซนอัดทุเซน
ทีมงานสายลุยเหรอ
ซื้อจุดบาทต้องไม่ติดแพนดิ บอกเซเบิ้งนะฮะ โรนมีเลยนะโรนมี ขั้นตอนแรกนะครับเอากระทะลงเตาเออเอากระทะลงเตา
ถูกแล้ว
เอ๊ะเดี๋ยวเดี๋ยวมาดูมาดูนี่คือ น้ำมันมรกตนะไม่ใช่น้ำมันพืช ใช่ไหม
ดูดิ
เล่นอะไรวะ เอ้ย รอรอให้ร้อนนะครับ อ่า ใส่ไปใส่ใส่ประมาณสัก แค่นี้พอ เออแค่นี้แค่นี้นี่น้ำมันร้อน รอให้น้ำมันร้อนโอเค เดี๋ยว ดูเครื่องปรุงนะครับพอดีมีลูกน้องตำไว้ให้แล้ว มันก็จะมีพริก กระติ้มกระเทียม
กระเทียม
กระเทียมเออมีกระเทียมตำแล้วเรียบร้อยครับแบบ น่าจะเผ็ดมากนะมีลูกน้องทำให้แล้ว ใส่ไปนะครับ อย่าจามนะทุกคน โอเคโอเคโอเค ว้าว มาเลย เราก็นั่งเลยซะ ผัดให้มันหอมนะ ถ้าเราจามตัวไหนคือนั่นแหละหอมแล้ว นี่ยังไม่จามนะพอดีควันไปทางนู้น ว้าวไก่นะเนื้อไก่ ใส่เราได้อะ
ดูดูเยอะๆครับอยากดัง
ไม่ใส่อะไรชัด
ออกปลายลุก โอ้ใส่ไปแล้วครับ อ๋อ yes my god อ๋อ ตายน้องอัน อันนั้นก็น่ามือ เฮ้ย มันน่าจะแซ่บ
จ้าจ้า อะไรคือแบบ
อ่าไอ้ทับบี้
เขาตัดอ่ะเขาตัด ตัดอ่ะตัดโอ้ย
อีกแล้วรอยมาสุกเลย
แล้วก็ จะตัดไปตอนที่เราปรุงเครื่องนะครับตอนนี้ก็รอให้มันแบบสุกหน่อยนึง โอเคครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชม ต่อเลยนะ เราก็จะใส่
อะไรครับ
น้ำมันหอยเอ้ยไม่ใช่
เฮ้ย
โอ้โห ขั้นตอนต่อไปเราก็ใส่ ใส่น้ำมันหอยแล้วก็ซอสปรุงรสนะครับ โอ้โหท่านผู้ชมผัดต่อเลยครับจอนี้ อืม
เอาว่ะ
วันนี้ก็อากาศดีนะครับ
ฝนตกนิดหน่อย
ฝนไม่ตก
เอา
รุ่นจอยไดทุกคนก็ จอยไดเสร็จอย่าลืมกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ <laughs> โอเคตอนนี้ก็รอไก่สุกนะครับ คุณผู้ชมครับ
ไหนนี่
ตอนนี้ผัดเสร็จแล้วครับเราก็ใส่จานเลยนะ
ได้พี่เองชิม
ไทยไทย
เสร็จแล้วก็ชิม
ซิมซิมซิม
โอ้ว้าวสุดยอดไปเลยอ่ะ
เดี๋ยว ยิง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 มันตีห้อง
พอแล้วครับกินคนเดียวกินข้าวคนเดียวชิว
อืม
อืมอร่อย
บูด
เนี่ยเนาะ
อืม
อืม ก็อร่อยนะ กินใบบุญมัด ว้าว เอาเครื่องเอาเครื่อง
อืม ตับหวานหวาน
อืม ว่า
อืมไก่อร่อยเหมือนกันนะเนี่ย
ไปคลิปไปคลิป